อยากแจ้งรายการสินค้านะคะ ให้ลูกค้ากดสั่งสินค้าได้ด้วยตัวเองนะคะ เราบอกเลยว่ามันง่ายมากนะคะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ
ก็เข้าไปที่ My Shop ค่ะแอปพลิเคชันค่ะ แล้วกดเลือกร้านค้าค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ ตัว My Shop ค่ะ จะมีลิงก์รวมของร้านนะคะ คัดลอกลิงก์รวมนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการส่งเป็นรายการสินค้าค่ะ ให้เข้าไปที่สินค้าแล้วเลือกรายการที่เราต้องการส่งให้ลูกค้านะคะ อย่างวันนี้เอจะส่งรับออกแบบอีบุ๊กค่ะเอกดเข้าไปที่รายการสินค้ากดคัดลอกค่ะ แล้วนำลิงก์นี้นะคะ ไปวางแปะให้ลูกค้าที่ทักเข้ามาถ้ากดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอลิงก์ร้านแล้วก็รายละเอียดสินค้าของเราแบบนี้เลยข้อดีมากๆกว่านั้นก็คือเมื่อดูรายการสินค้าแล้ว ยังดูรายการสินค้าที่เหลือทั้งร้านของค่ะซึ่งก็จะตอบโจทย์ธุรกิจมากๆเลยว่า เราสามารถขายสินค้าตัวอื่นแนะนำสินค้าตัวอื่นให้ลูกค้าได้รู้จักเพิ่ม
บน LINE Shop ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ เพียงแค่คุณอย่าลืมอัปโหลดนะคะ สินค้าลงไปใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการชำระเงินแล้วก็วิธีนะคะ ค่าจัดส่งสินค้านะคะ เพียงตั้งค่าเท่านี้ลูกค้าก็จะทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะแบบ
วิธีการใช้งาน
LINE My Shop นะคะ ก็ทักมาปรึกษา PS ได้ PS มีทั้งคอร์สเรียนแล้วก็มีสอนแบบจับมือทำนะคะ รอบสดนะคะ